สวัสดีครับพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว นี่กินก๋วยเตี๋ยวบ่ลูก กินบะหมี่บ่ โอ้ยน้ำอิหยังวะ <laughs> ซื้อก๋วยเตี๋ยวฮะตากปลาเพิ่งแล้วพี่น้อง ตากปลาส่งของ มามามา ซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่ของลูกข่อย เอาลูกชิ้นอิหยังขึ้นหลายเถอะ หัวของเนเน่บ่ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน มากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน บ่ได้เฮ็ดคลิปกับข้าวอิหยังดอก กินก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะแนวแซ่บ
รีบตากให้หน่อย
ใส่บักพริกลงไปครับผม
มาจ้าพี่น้องจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว เอาใส่พริกหน่อยเดียวคือเผ็ดว่าซั่น แล้วก็ข้าว
มาพี่น้อง สูตรเด็ด
ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
น้ำขลุกขลิกนะ วันนี้กินเส้นเล็กนะครับ ข้นๆเลย รสชาติที่คุณคุ้นเคย
กินทุกมื้อบ่เบื่อกับแม่ก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง
ร้อนแรงหน่อย เส้นนุ่มมาก เส้นเล็กนุ่มมาก รู้เรื่องเลย3 เม็ดเมื่อกี้
ออกหูเลยดิ
ต่อด้วย3 เม็ดอีกที อือหือ รสชาติโอเค ผสมโกเจ้า ใส่หลายเดี๋ยวเข้ม เห็นปะ รสชาติพอดีซ่า ได้ทั้งความซ่า พริกกี ลูกสาวยิ้มให้ ใส่ไหม ต้องใส่ด้วย
ไม่ใช่ค่ะ
ด้วยความซ่าจริงๆมีอีกไหมพริก
ปาดกินเบิดเลย พริกอันนั้นก็ใส่สองห่อเลย
พริกเราอีก อ่ะหมดเลย อือหือ
อ่าถ้าข่อยบัดนี้ข่อยกระเพชร
ก๋วยเตี๋ยวผสมโค้กต้องลองสูตรเนี้ย ท้าให้ลอง อร่อยมาก น้ำขลุกขลิกนะอย่าเอาน้ำเยอะ กูดมากๆ เอาลองกับใบชะพู ใบชะพูยอดอ่อนใบชะพูเล็ก เหมือนกินเมี่ยงเลย หอม
หอมเนาะ ไม่ค่อยเดือดหน่อยหอมอยู่หรอก
โอ้โหรู้เรื่อง
ขอกินโค้กแน่ได้ปะ เผ็ด
ซื้อมาปรุง ส่วนมากไม่ค่อยกินน้ำอัดลม ตื่นแล้วลูก โอ้ด่างไหม
ปืด ปืด
เมื่อกี้พ่อเจอทอฝันด้วย
เอ๊ะปืดอยู่
ทอฝันไปกินก๋วยเตี๋ยว
หนูกินไหมคะกินก๋วยเตี๋ยวไหมลูก น้อง อีหลากินบ่ลูก ฮะ กินบ่แม่เฮ็ดให้ กินบ่ กินไหม
กินมานั่งนี่
มานั่งกับพ่อจ๋าเนี่ย แม่จ๋าเฮ็ดให้
มาซิดา
มานั่งนี่
มา
สวัสดีค่ะด้วยนะ
นั่งลง ซิดา Say hello say goodbye <laughs> สวัสดีค่ะแบบ สวัสดีค่ะหนูนอนเพิ่งตื่นค่ะ Good morning เอาตะเกียบมาให้ลูกด้วย
ปวดเยี่ยวไหม ไปเยี่ยวก่อนไหม
กินก่อน
ไม่ได้ เอามาทำน้ำ
เออเอามาของน้องนั่นแหละ ของน้องเนเน่
มันอยู่ในอยาก
ไปแม่จ๋าทำให้
เดี๋ยว
ถอย
ใส่น้ำ
ถอยถอย
ใส่น้ำคุกกี้ น้ำต้อง เอาเทออก น้ำพวกน้ำแกงน้ำซุปนี่ต้องเทออกจะมัดแม่
เทน้ำไปอ่ะ
เพราะว่าสิเอาไปเท
มันกับบ่ใส่น้ำ
เอาก็นี่ดี
ข้าวสั่นเผาบ่ใหม่
ใส่น้ำอีกพ่อเอาน้ำมาใส่ให้น้องอีกนะพ่อ น้องที่ใส่น้ำอีก
ใส่น้ำอีกบ่ลูก
จ้าใส่เลย
พ่อบอ
พ่อบอพ่อ
โอ้น้ำเยอะมาก
มาแม่จะไปเทน้ำทิ้ง
ไปเลย
เอากิน คีบ ข้างไหนข้างไหนก็ได้คีบเลย
เป่าด้วย
เป่าด้วย
งับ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 เอา
เอาทำดีๆ
งับ
เฮ้ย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  ทำดีๆ ทำดีๆคีบดีๆลูก อย่าคีบเล่น
กินดีๆ
คีบแบบพ่อสอนอ่ะ
เจ็บจังเลย ทุจ้าหรือยังคะสวัสดีค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกันเนเน่ค่ะ
อันนี้พ่อถ่ายคลิปให้คุณครูดูนะ คุณครูอยากรู้ว่าเนเน่คีบตะเกียบเป็นไหม
ลองกินสิให้กินให้คุณครูดูสิกินเป็นไหม
กินให้คุณครูดู
เป่าด้วยค่ะ
เป่าด้วยลูก คุณครูดูไว้นะคะ เนเน่ทำได้ค่ะ ทำดีๆลูกคุณครูมองอยู่
ยิ้มหวานให้คุณครูด้วยยิ้มหวาน
อะไร
อะไรหนูบังเลย
นี่อย่าง
อะไรอยู่ในปากก็เส้นไงคะมีผักไม่มีนะ กระเทียม
ไหนเอามาให้แม่ดู
กระเทียม หนูต้องหัดกิน
ไหนดูมาเอาให้แม่ดูสิ ไหน
คุณครูดูอยู่นะคะ
แล้วไม่เอา
ตอนนี้ พ่อไลฟ์สดอยู่นะคะคุณครูดูอยู่นะคะคุณ
ออกแล้ว
สวัสดีค่ะครูบนครูตาดูเนเน่กินข้าวนะคะ
อร่อยไหมบอกสิ
และก้า
อร่อยไหมคะ
อร่อยช่วยบอกคุณครูดิ
อร่อยจัง
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อย่ากินคำใหญ่เลยแม่กินคำน้อยๆเป้าพร้อม
มิกและเพื่อนๆก็ดูอยู่นะคะตอนนี้พ่อไลฟ์สดทาง ดาวเทียมอยู่นะคะ
กินค่ะ
พอไลฟ์สด ดาวอังคารอยู่นะคะ
มีพอผีบ้าเนี่ย
เอาเสียงเอียง
ยังเป็นไรนก
พ่อเราอยู่ไหนเนี่ย
ไรยุง
อะไรยุ่งยุ่งอยู่ใส่ลูก โอ้ยแมงวัน จ้า คุณครูดูอยู่
อีกครั้งหนึ่งละ
จ้า
เอาไปสิงเลย
จ้าเอาไปทิ้งเลยคีบคีบคีบดีๆ คุณครูคะดูเนเน่นะคะ เนเน่เก่งมากค่ะโอ้โห
คือปากเอาออก
โอ้ย พี่น้อง โอ้ยนิดเดียวนึงก็บ่กินให้เนาะเอากิน มันหูปะนั่นบ่
กระเทียม
โอ้ยมันนิดเดียวดิ
ความหูสึก
อีเมียเอ้ย
กินกิน
กินกินบ่มีแล้ว เดี๋ยววันหลังบอกตาไม่ใส่กระเทียมให้
ย้ายเราบ่ใส่เลย
ตาใส่ ตาลืมตาลืม
Go!
Let's go ไปก่อนครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณ ฮะ อ๋อถ่ายคลิปอ๋อถ่าย ให้คุณ มันโจรอะไรมันนิดเดียวเองแน่ มันไม่มีแล้วนี่นี่ โอ้ พ่อลืมบอกตาไว้ไม่ใส่กระเทียม เดี๋ยวพ่อเอาออกให้นะ
กินนี่บ่หัน ข้าวผัดบ่
กินนี่ก่อน กินเป็นอันๆจ้า
พ่อ หมดแล้วล่ะ
จ้าพ่อกินหมดแล้วพ่อเก่งไหม
พ่อไม่เก่ง หรอก แม่ก็ไม่เก่งพ่อก็ไม่เก่งหรอก
ใครเก่ง
อ่ะ ใครเก่ง
นี่แน่
โอ้โหนี่เนี่ยเก่งกว่าเพื่อนเหรอ
นี่แน่ โอ
เก่งกว่าพ่อกับแม่เหรอ
้
โอ้กินข้างขวาแล้วเหรอตอนนี้
อือ
อือหือ
มันไม่ข้างในแล้ว
อืม
รักจ้า
นั่งดีๆคุณครูมองอยู่อุ้ย
โอ้ย
คุณครูมองอยู่
ยกขาขึ้นสูงไม่ได้
คุณครูมองอยู่ คุณครูตามองอยู่ เฮ้ยอย่าไปจับมัน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆน้อง
นั่งลงกินดีๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> เก่งมากลูก
<laughs>